สวัสดีค่ะทุกคน ป้านัทนะจ๊ะ วันนี้ป้านัทจะทำขนมปัง มีชื่อว่าขนมปังโรงเรียน ไม่ต้องงง แปลมาจากภาษานอร์เวย์ ชื่อว่า Skolebrød มาเริ่มจากการทำไส้ก่อน ไข่หนึ่งใบ น้ำตาล แล้วก็นมสด แล้วก็แป้งข้าวโพด คนทุกอย่างให้ให้เข้ากันดี ป้าไม่ได้กรองนะ ป้าแค่คนให้มันเอ่อเข้ากัน แล้วก็เดี๋ยวป้าจะเตรียมเอาไปเอ่อตั้งไฟ ป้าใช้ไฟกลาง แล้วก็เติมเอ่อวานิลา เป็นเอ่อน้ำตาลวานิลาลงไป เพราะว่าวันนี้ป้าไม่มีเอ็กซ์ตร้าวานิลา พอคนได้ที่ป้าก็เติมเนยลงไปแล้วก็ปิดเตา เทใส่ภาชนะอื่นนะ แล้วก็เอ่อปิดพลาสติกไว้ทิ้งไว้ให้เย็นก่อน ขั้นตอนต่อไป นมอุ่น ยีสต์แห้ง น้ำตาลทราย คนให้น้ำตาลทรายละลาย เนยสดป้าไปละลายก่อน ทิ้งให้เย็นค่อยเอามาใช้ ทยอยเติมแป้ง เกลือ ผงฟู น้ำตาลวานิลา หลังจากนั้นใส่ผงกระวานลงไปเล็กน้อย ใช้พายหรือว่าช้อนคนก็ได้ คนจนมองไม่เห็นเม็ดแป้ง สูตรนี้ป้าไม่ได้นวดนะ แค่คนอย่างเดียว ตะล่อมตะล่อม แล้วก็ทิ้งไว้ให้แป้งขึ้นเป็นสองเท่า พอแป้งป้าขึ้นได้ที่แล้วป้าก็จะนำมาแบ่ง ป้าจะแบ่งออกเป็นแปดชิ้น กะกะเอา เล็กใหญ่ไม่ไม่เท่ากันไม่เป็นไร รวบแป้งให้เป็นกลมๆ คลึงหน้าแป้งให้ตึง ป้าจะทำจนครบแล้ว ป้าก็จะพักแป้งไว้ ให้แป้งคลายตัวห้านาที ขั้นตอนการขึ้นรูป ป้าก็จะใช้แก้วกดลงไปตรงกลางให้เป็นหลุม สามารถกดได้บนถาดรองอบได้เลย ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าถาดรองอบมันแข็งอยู่แล้ว สามารถกดได้ จะทิ้งขนมไว้ขึ้นฟูเป็นสองเท่า ไส้ครีมวานิลา ป้าจะปั่นให้เนียน หลังจากนั้นก็จะใส่ถุงบีบจะได้ง่ายขึ้น เนียนมาก เตรียมถุงบีบ เพราะว่าถ้าตักใส่นะ ไม่ค่อยไม่ค่อยตรงอ่ะ ออกนอกลู่นอกทางอยู่เรื่อย แล้วใส่อย่างนี้จะง่ายฝ่า เตรียมไข่กับนมทาหน้าขนม ตอนนี้หลุมหายหมดแล้ว ใช้สองมือกดเหมือนป้าทำเนี่ย กดลงไปให้เป็นหลุมซะก่อน กดไปทุกๆอัน ไม่ต้องให้ทะลุนะ กดเบาๆไอ้ตรงข้างล่าง จากนั้นก็จะทาไข่ ทาให้รอบก่อน ทาให้ทั่วบางๆ ป้าจะบีบเอ่อครีมวานิลาลงไปให้เต็ม เนี่ย ถ้าเราใส่ถุงบีบมันจะทำง่าย ไม่เลอะไม่เทอะด้วย อุ่นเตาไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไฟบนล่าง อบไป สิบห้า นาที หลังจากนั้นป้าก็จะนำขนมใส่ตะแกรงแล้วก็พักไว้ให้เย็น ผสมน้ำกับน้ำตาลไอซิ่ง ป้าทำเนี่ย ป้าผสมเจือจาง เพราะป้าต้องการจะแค่ทาบางๆ แต่ถ้าใครต้องการให้มีคราบขาวๆก็ผสมน้ำน้อยๆ เวลามันแห้งมันจะเห็นคราบไอซิ่ง ป้าทาบางๆ แล้วก็โรยมะพร้าวลงไป โรยมากโรยน้อยก็แล้วแต่ชอบนะ เสร็จแล้วขนมปังโรงเรียนของป้า ที่มาของชื่อขนมปังโรงเรียน ลุงบอกว่าขนมปังชนิดนี้อ่ะ Skolebrød เนี่ย สมัยก่อนน่ะ มันถูกบรรจุเข้าไปเป็นเอ่ออาหารกลางวันของเด็กนักเรียน เนื้อขนมจะออกแบบเอ่อเค้กเนื้อหยาบ อร่อยดีหอมเอ่อวานิลา ป้านัทขอจบคลิปขนมปังโรงเรียนแค่นี้ก่อน ถ้าใครชอบคลิปป้านัทก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ป้านัทด้วย ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า